มาทำปกคลิปเพื่อเพิ่มยอดวิวด้วยโปรแกรม PowerPoint กันค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาสอนทำปกคลิปง่ายๆ ให้โดดเด่น ดูน่าสนใจ เพื่อเพิ่มยอดวิวด้วยโปรแกรมที่เราคุ้นเคยกันเลยนะคะ นั่นก็คือ PowerPoint นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนก่อนค่ะ โดย หนึ่ง คิดภาพหัวข้อเรื่องก่อนนะคะ ว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไรนะคะเรื่องแรกนะคะ เป็นการเพิ่มยอดวิวทำปกคลิปให้โดดเด่นนะคะ เราก็หาคำพูดที่จะดึงดูดความสนใจของคนอื่นที่จะมาเข้าชมของเรานะคะ และก็หาคำที่คนอยากจะเข้าไปดู เช่น ใครๆก็ทำได้ ภายใน ห้า นาที ง่ายมากๆ อะไรก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ข้อที่สองเลย ให้เราถ่ายรูปตัวเองไว้นะคะ เพื่อใส่ไปในปกนะคะ คนจะได้จำเราได้นะคะ ให้เราถ่ายแอคท่าต่างๆนะคะ ให้ได้เยอะๆไว้ค่ะ เปลี่ยนหลายๆชุดก็ได้ในวันนั้น แล้วก็ถ่ายหลายๆแอค เราจะได้ไม่ต้องถ่ายบ่อยนะคะ อันนี้ทำการถ่ายไว้เยอะๆเลย แล้วก็ไปตัดในโปรแกรม Remove บี จี นะคะ ข้อที่สามเลย ตัวหนังสือต้องใหญ่ ข้อสี่นะคะ อ่านง่ายแล้วก็ดูไม่รกเกินไปนะคะ ตัวอย่างเช่น สร้างผัง สาม ดี ง่ายมากๆ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอารูปเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะทำลงไปประมาณนี้นะคะ หรือว่าท่องโลก Google Earth ง่ายๆด้วยมือถือ เราเอาคำสั้นๆง่ายๆ แต่เข้าใจก็จะทำให้คนเนี่ยอยากจะเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะว่าปกคลิปเราจะทำยังไงกันดี ก่อนอื่นเลยก็เข้าที่ PowerPoint แล้วก็ New ขึ้นมาใหม่เลยค่ะ ไปที่ Design นะคะ เราจะใช้ขนาดของ สิบหกต่อเก้า นะคะ เราจะทำการใส่พื้นหลัง เราจะไม่เลือกพื้นหลังของเขานะคะ เราจะใส่พื้นหลังเอง โดยเล่นสีนะคะ ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็ Format Background นะคะ แล้วก็เลือกที่ Gradient Fill นะคะ ทีนี้จะมีสีให้เราเลือก ตรงนี้เราก็กดกดหนึ่งครั้งแล้วกดที่ปุ่ม delete ได้เลยนะคะ เราจะเอาออก เราจะเอาแค่สองสีเท่านั้น จะเป็นสีส้ม อาจจะเป็นออกเป็นสีส้ม ให้มาที่ more color นะคะ เราจะเลือกที่สีส้มไปที่ standard เอาสักส้ม ส้มหรือแดงไม่รู้นี่ อีกอันนึงอ่ะเป็นสีเหลืองละกัน อ่ะส้มกับเหลือง แล้วเราก็ปรับมุมนะคะ ให้ว่ามันจะเป็นมุมแบบไหน อ่ะประมาณนี้ เมื่อได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ นี่ขอเลื่อนเข้าไปหน่อยนึง เพื่อที่อยากให้มันเข้มขึ้น เสร็จแล้วเราจะไปเอารูปของตัวเองที่เราได้ถ่ายไว้นะคะ ทำการตัดพื้นหลังโดยใช้โปรแกรม Remove บี จี ก็คือเข้าที่เว็บไซต์ Remove บี จี เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ Remove Remove บี จี แล้วก็เข้าอันแรกได้เลยค่ะ ทำการอัปโหลด Image แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะทำการตัดพื้นหลังออกนะคะเมื่อได้แล้วนะคะ กดที่ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรต้องแก้ไขนะคะ กดที่ดาวน์โหลดได้เลย เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้รูปของเราโดยไม่มีพื้นหลังนะคะ จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะคะ ให้ไปที่คำว่าดาวน์โหลดได้เลย ทำการ Copy ก็ได้หรือจะลากใส่ใน PowerPoint เลยก็ได้นะคะอันนี้ขอลากใส่เลยปึ๊บ อ่า เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จัดมุมที่เราต้องการที่จะวาง สมมติขอวางฝั่งนี้ละกัน เราจะทำให้รูปของเรามีออร่าขึ้นนะคะ ให้คลิกที่รูปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วไปที่คำว่า Go เราจะไปที่ไซส์ จะเพิ่มไซส์ สักประมาณสิบแล้วก็เปลี่ยน Color เป็นสีขาวนะคะ จากนั้น Transparency นะคะ เราจะให้มันเป็นศูนย์เลย นั่น เห็นไหมคะว่าเราได้ เรามีออร่าขึ้นมาแล้ว จากนั้นเราจะพิมพ์ข้อความลงไปในนี้ คำว่าพิมพ์ข้อความปึ๊บ เพิ่ม หาคำว่าเพิ่มก่อน แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดฟอนต์ที่ Google Font ได้นะคะ มีคลิปสอนเรียบร้อยนะคะ สามารถไปดูได้ค่ะ อ่า อันนี้ขอเป็นฟอนต์มะลิละกัน จากนั้นก็เพิ่มขนาดปึ๊บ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  อ่า เอาประมาณ เก้าสิบหก ก็ได้ เพิ่ม เพิ่มสี สีอยากจะให้สีมันโดดเด่นขึ้นนะคะ ไม่เอาสีดำไปที่ Format ค่ะ แล้วก็ไปที่ปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างนะคะ มาที่อันตัวแรกค่ะ Text Fill นะคะ แล้วไปที่ Gradient Fill จากที่เราทำการพื้นหลังคล้ายๆกันเลย เราก็ทำการเปลี่ยนสี คลิกที่ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วเปลี่ยนที่สี อาจจะเป็นเขียว เขียวเหลืองก็ได้ Text Effect หน่อยนะคะ ไปที่ Shadow นะคะ เลือกตัวนี้ว่าเราอยากจะให้เป็นแบบไหนนะคะ จากนั้นก็ไปที่ Go เหมือนเดิมนะคะ เพิ่ม ไม่ต้องเยอะมาก เปลี่ยนสีเป็นสีขาว แล้วก็ Transparency สักหน่อยหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ จากนั้นเราจะให้สีเส้นของเราเป็นสีดำ เพื่อให้มันมองดูตัวหนังสือชัดยิ่งขึ้น ไปที่ Text Outline นะคะ แล้วก็ไปที่ Width เลือกขนาดสีเส้น เอาสักสาม ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วตัวอักษรเรา เสร็จแล้วตัวอักษรเราอันแรกเพิ่มยอดวิว อ่า เราก็จะทำการ Copy อันนี้แหละ ไปที่ Home ได้เลยค่ะ กด Copy หรือ Ctrl C ก็ได้ แล้วก็กด Paste ได้เลยค่ะ เพิ่มยอดวิว แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ยอดวิว อ่า อยากให้ตัวหนังสือมันโดดเด่นใหญ่ๆ ก็เพิ่มตัวขนาดอักษรได้เลยนะคะ เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอดวิว ทำปกคลิป แล้วก็กด Copy เหมือนเดิม Paste ทำปกคลิป เราอยากได้สีเราสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ทำปกคลิปแล้วก็มาที่คลิกที่ตัวหนังสือก่อนแล้วไปที่ Format นะคะ แล้วก็คลิกที่ลูกศรเล็กๆมา ไปที่ตัวแรก เปลี่ยนจากตรงนี้เป็นสีอื่น สมมติว่าเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงิน อันนี้อาจจะเป็นสีฟ้าก็ได้ หรือนี้อยากได้เข้มๆเลยนะคะ อ่า เข้มๆเลย เราสามารถเปลี่ยนมุมได้นะคะ อยากได้ให้มันมุมเป็นแบบไหน เพิ่มยอดวิวทำปกคลิปภายใน ห้า นาที อ่า ไปที่ Copy เหมือนเดิม Paste ภายใน ห้า ห้า นาที โอ้ นาที อ่านตรง ห้า นาทีเราอาจจะเอาตัวเล็กหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ อ่า อยากให้ตัวหนังสือใหญ่หน่อยเราก็ขยับได้นะคะ ปรับ ปรับ ปรับเอานะคะ ปรับ ปรับเอาตามที่เราต้องการได้เลยภายใน ห้า นาทีอาจจะเป็นสีเหลือง ไปที่ Format เหมือนเดิมนะคะ คลิกตัวนี้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ สี สีเหลืองกับสีขาว ลองดูสิ หน้า ประมาณนี้ค่ะ ถ้าสีพื้นเราดูแล้วรู้สึกสีมันเข้มเกินไป มันไงเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะเราก็ไปที่คลิกขวา Format Format Background เหมือนเดิมนะคะ ที่ตัวนี้ อยากจะใส่รูปตัวการ์ตูนลงไปหน่อยให้พิมพ์คำว่าดาวกระจายการ์ตูนนะคะ เราจะเพิ่มลูกเล่นให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้น มาที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ รูปนี้ แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วก็ Save Image As ที่ Desktop แล้วกันนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่ PowerPoint ของเรา แล้วเราก็ลากมาใส่ใน PowerPoint ของเราเลย ตึง เมื่อถ้ามีพื้นหลังมาแบบนี้นะคะ ก็ทำการ Remove Background เองได้เลยนะคะ แบบนี้ปึ๊บ คลิกออกหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ในข้างหลังรูปของเรานั่นเอง เราก็ทำการ คลิกที่รูปของเราก่อน แล้วก็คลิกขวา ไปที่ Bring to Front นะคะ เอาเป็นข้างหน้าสุดเลย เห็นไหมคะว่าอันนี้ก็จะอยู่ข้างหลังให้ แสดงว่าปกคลิปเราต้องอยู่หน้าสุดเหมือนกัน อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปเอา PowerPoint มาใส่ด้วยนะคะ พิมพ์คำว่า PowerPoint คลิกขวาเลยค่ะ แล้วก็กด Save Image As หรือ Copy ก็ได้นะคะ คลิกขวาแล้วก็ทำการ Copy Image ใส่ลงไปใน PowerPoint ได้เลย คลิกขวาวาง อ่า เมื่อได้แล้วนะคะ เราจะให้ไปอยู่ข้างหลังสุดเลยค่ะ Send to back และเราจะเอา PowerPoint ของเราเนี่ย เป็นอันเล็กๆอีกอันหนึ่ง เพื่อเขาจะได้มองเห็นชัดขึ้นนะคะ เราอาจจะไปไว้ตรงมุมไหนสักที่ แต่ถ้าใครอยากให้พื้นหลังมีสามสีนะคะ เราทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ให้เอาตัวนี้นะคะ ตัวที่ขีดขีดเนี่ย เพิ่มอีกอันหนึ่ง ตึกตึก ดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เพิ่มสีได้เลยค่ะ อยากให้ มันเป็นสามสี แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตาม ตามที่เราใจต้องการเลยค่ะ อยากได้เป็นแบบไหน ตรงกลางอาจจะเป็นสีขาวแทนก็ได้ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถทำปกคลิปได้ ง่ายๆด้วย PowerPoint แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ เราจะทำการบันทึกนะคะ เนื่องจากว่า เราจะต้องบันทึกมาเป็นรูปภาพให้ไปที่ไฟล์ แล้วไปที่ Save As นะคะ ไปที่ Browse แล้วก็ ไปที่ เอาไว้ที่ Desktop แล้วกันค่ะ เปลี่ยนชื่อนะคะเป็นปกคลิป เราจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะคะ เป็น JPEG นะคะ ตัวนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น JPEG นะคะ แล้วก็กด Save ได้เลยค่ะ จะถามว่าเราต้องการ Export ทั้งหมดเลยไหม ถ้าทุกสไลด์ก็คือ all slide หรือว่าหรือเฉพาะสไลด์นี้ หรือว่าจะ cancel ออกให้เราไปที่สไลด์นี้สไลด์เดียวนะคะ เราก็มีสไลด์เดียวอยู่ดี แค่นี้นะคะ เราก็จะมีปกคลิปมาเป็นไฟล์ JPEG แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่ลงไปใน YouTube ของเรานั่นเองค่ะ ไปที่ เก้า จุดแล้วไปที่ YouTube ของเราแล้วนะคะ ไปที่ YouTube Studio YouTube Studio ของเรานั่นเอง เมื่อเข้า YouTube Studio แล้วนะคะ เราก็จะทำการ เราก็จะเข้าไปที่ YouTube ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้นะคะ แล้วก็กดที่รายละเอียดได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกที่ สาม ตัวคือตัวเลือกนะคะ แล้วก็กดที่เปลี่ยนหรือดาวน์โหลดได้เลยนะคะ แล้วทำการใส่ลงไปในนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกที่ Desktop แล้วก็กด Open แบบนี้ได้เลยปึ๊บเพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มปกคลิปลงไปใน YouTube ได้แล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมกดบันทึกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ